เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา
ระวังด้วย
สวัสดีครับ
ได้ปืนแล้ว
สวัสดีปีใหม
พบศัตรูแล้ว
่ พบศัตรูแล้ว
Double kill.
skill cooldown อยู่
รับภารกิจล่าหัวแล้ว
ขอของหน่อย
ไปตรงนั้น
Triple kill.
ฉันสร้างดาบของราชันแล้ว รับภารกิจล่าหัวแล้ว
Quadra kill.
ไปตรงนั้น
Wipe out.
กำลังยึดคลังแสง
ไปไปไป
รับภารกิจล่าหัวแล้วเครื่องกำหนด
ฉันสร้าง
Unstoppable.
พื้นที่แล้ว
ไปตรงนั้น
กำลังยึดคลังแสง
พบศัตรูแล้ว
กำลังยึดคลังแสง
พบศัตรูแล้ว
ช่วยด้วย ขอบคุณนะ
ระวังด้วย
กำลังยึดคลังแสง
ระวังด้วย
รับภารกิจล่าหัวแล้ว